สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลุกขึ้นมานะครับแซมนานทีเราจะได้อยู่สองหนุ่มแบบนี้นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆรายการแฟนจ๋าของเรานะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับไม้ประจันพลนะคร
อยู่กับแซมณัชวิทย์ด้วยคร
ับ แน่นัอนบอกไว้ก่อนเลยครับสองหนุ่มแบบนี้แล้วก็มีความพิเศษมามากมากมายแน่นอนครับมอบให้คุณเต็มๆตลอด2
บ
ชั่วโมงแน่นอนเลยนะครับผม
ถูกต้องครับผมวันนี้ใครอยากจะพูดคุยทักทายกับสองหนุ่มหล่อแห่งแฟนจ๋านะครับผม
เอาที่เหลือผู้หญิงหมดเลยไม่ที่เหลือผู้หญิงหมดเลยไง
ไม่ค่อยจะอวยตัวเองเลย ที่เหลือผู้หญิงเนี่ยก็เลยหล่อสุด
ใช่เลย ใช่เลยนะครับผม
ครับผมส่งมาได้นะครับที่ FJ เป็นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4242889 ครับ
ครับผมหรือว่าใครจะมีรูปนะครับมาอวดโฉมหรือว่าไปถ่ายรูปกับศิลปินคนไหนนะครับผมก็สามารถส่งได้เลยครับที่ MS นะครับผม 4802809 ครับ
หรือว่าส่งมาทาง Facebook ก็ได้นะครับสำหรับหนุ่มๆสาวๆโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ www.facebook.com/fanjafantv ครับ
ใช่เลย ครับ และแน่นอนครับสำหรับใครๆนะครับที่อยากจะได้ของรางวัลนะครับจากการเล่นเกมของเรานะไม่ว่าจะเป็นเกมแฟนตัวจริงหรือว่าเกมชาชานั่นเองนะครับผม
ที่ช่วงนี้เป็นกระแสมากเลยทีเดียว
จริงเหรอ
หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาเอาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นละครนะครับผมพรีเซนเตอร์มีทุกอย่างในวงการบันเทิงที่คุณจะเห็นหน้าเขาได้
ละคร คือ เรียกได้ว่าทุกวันนี้นะครับเวลาเปิดทีวีปุ๊บไม่มีใครดูชื่อสินค้าแล้วคนนี้แหละเนี่ยแหละเนี่ย
คนเนี้ย
จำหน้าได้แล้วจำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรบ้าง
แล้วตอนนี้เขายังเอาดีด้านร้องเพลงอีกนะ
โอ้โหจะเพาะแค่ไหนนะจะเพาะแค่ไหน
เพลงของณเดชน์คุกิมิยะนะครับผมให้รักมันโตในใจจะเพราะแค่ไหนไปฟังพร้อมกันเลยครับ
นะครับผมกับ ไปฟังเลยครับ ยังคงอยู่กับไมค์และแซนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องขอบอกนะว่าช่วงนี้ครับหลายๆคนรอคอยว่า5เพลงที่เราสองคนมีให้เลือกนั้นมีเพลงอะไรบ้างกับช่วงนี้เลยครับ
แฟนจัดหนักช่วงที่หนึ่ง
นี่ไงแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ตีเขายก2เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันโอเคครับผม
ตึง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  โอเค เดี๋ยวผมตั้งรอก่อนโอเคมาดูกันดีกว่าครับว่า5เพลงที่ให้โหวตมีเพลงอะไรบ้างครับ
เพลงแรกเลยนะครับเพลงอยากได้แฟนไม่ใช่คะแนนสงสารนะครับผมจากพี่ไทยธนาวุฒิครับ
เพลงที่สองนะครับฉันคิดถึงเธอเธอคิดถึงเขาของพี่ดอปรกุลครับ
เพลงที่สามนะครับเพลงกุ้งแช่น้ำตานะครับจากพี่แช่มแช่มรำ
เพลงที่สี่นะครับเก็บปากไว้กินข้าวของพี่แจ๋นากาครับ
และเพลงที่5นะเพลงคนขาดหุ้นนะครับโกไข่กับนายสนนั่นเองนะครับ
ครับผมอยากฟังเพลงไหนนะครับ3อันดับสูงสุดที่โหวตเข้ามาได้ฟังแน่นอนโดยการพิมพ์1 2 3 4 หรือ 5 แล้วส่งมาที่ 4242889 ครับ
ใช่เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งบทเพลงที่ต้องขอบอกนะว่าเหมาะกับบรรยากาศหนาวๆในสตูของเราตอนนี้มากๆเลยนะครับผมกับเพลงนี้เลยครับเพลงน้ำตาฟ้านั่นเองครับจากพี่วงไม้เมือง เอาละครับ
เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับผมกับคาราวานแฟนทีวีสามัคคีสัญจรครั้งที่ 7 ตึง
ใช่เลย นั่นเองนะครับผมต้องขอบอกนะว่าครั้งนี้นะครับเราก็ไปเอาใจนะครับผมแฟนๆชาวใต้ที่จังหวัดชุมพรนั่นเองนะครับซึ่งจะมีเกิดขึ้นในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นั่นเองวันเสาร์นี้แล้ว
ครับผมลานหน้าโรงแรมนะครับชุมพรแกรนด์พาเลสนั่นเองครับผม
นะครับผม ใช่เลยก็ต้องขอบอกนะว่าอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆแฟนๆทั้งหลายนะครับผมมาเริ่มลงทะเบียนกันตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
ใช่ลงทะเบียนก่อนเลยเข้าไปก่อนได้เล่นเกมก่อนมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลก่อน
นะครับผม ปุ๊บ ใช่ ใช่เลยเพราะว่าในบรรยากาศในเกมนะครับผมมีเรียกได้ว่ามีบูธกิจกรรมมากมายมีเกมมากมายหลากหลายให้เล่น
ถูกต้องครับผมหลังจากเล่นเกมแล้วเนี่ยก็จะไปฟังคอนเสิร์ตสนุกๆกันนะครับผมนำทัพความสุขโดยพี่พีเสดิร์ดครับ
นะครับผมโอ้โหนี่ ใช่ พี่โกไข่กับนายสนครับ
พี่แชมแชมรำครับ
พี่บิวเดอะสตาร์ครับ
แล้วก็ พี่จักรจันทร์วันวิสา
ใช่เลยครับแล้วว่าเราต้องขอบอกนะว่าหลังจากที่เราอิ่มเอมความสุขกับดนตรีเสียงดนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เราต้องอิ่มใจด้วย
ใช่วันรุ่งขึ้นเลยนะครับเราไปอิ่มบุญกันนะครับผมวันอาทิตย์ที่ 29 กรกฎาคมนั่นเองครับทอดผ้าป่ากันเพื่อสมทบสร้างศาลาการเปรียญนะครับผมที่วัดเกาะแก้วดุสิยารังสฤษดิ์นั่นเองนะครับเวลา 9 โมงเช้านั่นเอง
9 โมงเช้านะครับผมกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยครับยาซีเลดีน่าเคล็ดลับดีๆต้องมีว่านชักมดลูกครับครับฟอเล่อาผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพรครับ
นะครับผม ได้คนอาจจะยังไม่เคยไปหรือว่าใครที่แบบว่าเอ๊ะงานคาราวานแฟนทีวีสนุกขนาดแค่ไหน
ใช่จะแบบภาพบรรยากาศเป็นยังไงแบบว่าอยากรู้ว่าแบบว่าอย่างที่เราพูดไปเนี่ยจริงหรือเปล่า
ใช่เลย แน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับเราก็เลยมีภาพบรรยากาศงานคาราวานแฟนทีวีสามัคคีสัญจรครั้งล่าสุดมาให้ดูนะครับที่จังหวัดโคราชนั่นเองนะผมจะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ
ไปดูกันเลย
กลับมามอบความสุขสนุกสนานกันอีกแล้วกับงานคาราวานแฟนทีวีสามัคคีสัญจรที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเองเริ่มต้นอิ่มบุญกันก่อนเลยครับในช่วงบ่ายกับการถวายต้นผ้าป่าที่วัดเทพสถิตซึ่งงานนี้มีพี่น้องชาวโคราชและก็ศิลปินแกรมมี่โกลด์นะครับมาร่วมกันทำบุญเยอะเลยทีเดียวนำทีมโดยไผ่พงศธรแสนนากาดอนปลากุลและปาวลีพรพิมล พอตกเย็นก็มาสนุกสนานกันต่อที่สวนสาธารณะเขาแคนงานนี้ต้องบอกเลยว่าพี่น้องชาวโคราชก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยครับเรียกว่ามารอพวกเราแฟนทีวีตั้งแต่หัววันเลยทีเดียวมาถึงก็ลงทะเบียนร่วมบูธกิจกรรมตามจุดต่างๆเรียกว่ามามอบความสุขกันให้ถึงที่ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสช็อกโก้ ครีมอาบน้ำฟอเร่ นมโฟโมด น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ และโตโยต้า เมื่อตะวันลับฟ้าความสุขความสนุกบนเวทีก็เริ่มต้นขึ้นเอาใจสาวๆกันก่อนครับกับหนุ่มร็อกด้ามขวานดอนปลกุล
คิดถึงจริงๆได้แต่คิดในใจ คิดถึงรู้ไหม โทรไม่ติดมันนาน อยู่ไกลกันมันทรมานแต่ต้องทนต้องกลั้นมันไว้ ก็อยากบอกเธอว่าทั้งหัวใจ โอ้ คิดถึงจังจะตายเพราะรักเธอ จะตายเพราะคิดถึงเธอจะตายเพราะรับสายเธออย่าโทรมาอีกได้ไหมยิ่งห่วงยิ่งซ้ำเติมจุดเดิมจนทนไม่ไหวอย่ามาทำเป็นปลอบใจ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวลืม ไปว่าฟ้าไม่มีบันได เลยหลงงมงายเป็นคนช่างฝัน เจ็บไหม ใจฉันเอ่ยสมน้ำหน้า
นี่แค่คนแรกนะครับแหมยังบาดใจสาวถึงขนาดนี้พรุ่งนี้มาพบกับอีกหนึ่งหนุ่มและหนึ่งสาวรับรองว่าเรียกเสียงกรี๊ดไม่แพ้กันเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกับฟิตเน่ช็อกโก้ช็อกโก้ที่ใช่กว่าดื่มดีทุกเวลาโฟร์โมสนมกล้วยประโยชน์เต็มเต็มเต็มรสชาติฟอเร่อาบผิวสวยด้วยคุณค่าสมุนไพรไลปอนเอฟสูตรอนามัย2ความสะอาดที่คุณวางใจขจัดคราบมันเกลี้ยงไร้กังวลสารตกค้างโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์รถกระบะประหยัดน้ำมันคุณภาพระดับโลก
คนเดินดินแบกรักสลาย
โอ้โห
ตายเพราะรักเธอ จะตายเพราะคิดถึงเธอ
เออ บอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เพียงแค่ศิลปินคนแรกเท่านั้นนะครับยังสนุกสนานขนาดนี้นะครับผมแล้วโอ้โหต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับผมก็จะเป็นคิวของพี่แสนนาการแล้วก็น้องเปาวลีนั่นเอง
ใช่โอ้ขนาดแค่พี่ดอนมาก็แบบว่าสุดยอดแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับผมรอติดตาม
ใช่เลย ใช่เลย ใช่เลยครับผมเอาละครับต้องขอบอกนะครับว่าช่วงหน้านะครับผมใครที่อยากเล่นเกมแฟนตัวจริงนะครับผมสามารถโทรมาลงทะเบียนได้แล้วนะครับตอนนี้เลย 0801776211 นั่นเองนะครับ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้มีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตครับที่อยากให้เพื่อนๆแบบว่า
เขาเก็บภาพประทับใจไว้
เก็บภาพประทับใจไว้ถูกต้องเป็นคอนเสิร์ตก็โชว์เพชรตัดเพชรนะครับผม
เก็บมาซื้อไว้ ใช่เลยครับผมซึ่งนักขอบอกนะว่าได้รวมเอาเพชร8เม็ดนะครับผมซึ่ง เรียกได้ว่าศิลปินคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ต่ายอรไทยนะครับผมพี่ตั๊กแตนชลดาพี่เอิร์นเดอะสตาร์ครับผม
พี่เอิร์ธเดอะสตาร์พี่รัชนกศิโลพันธ์น้องเปาวลีพรพิมลนะครับยาย่าหญิง
ใช่เลย ครับผมแล้วก็พี่ฮายอาภาพรรวมไปถึงแขกรับเชิญอีกมากมายเลยซึ่งขอบอกนะว่างานอลังการเป็นคอนเสิร์ตที่อลังการมาก
ใช่คืออยากจะให้เก็บไว้สักชุดเนี่ยจะดีมากเลยแต่2ชุดเดียวผมว่าไม่พอต้องแบบว่าแจกเพื่อนที่บ้านแจกคนแถวบ้านด้วย
นะครับผม แน่นอน เอ้ย นั่นซื้อไปเยอะเลยนะครับซึ่งต้องขอบอกนะว่าตอนนี้นะครับเราก็จะมีเรียกว่าขายง่ายๆนะครับผมเป็น VCD 1 กล่องราคา 4 แผ่นนะครับผมราคาเพียงแค่250 บาทเท่านั้นเอง
250 บาทหรือว่าเอาเป็น DVD ก็ได้จะได้ดูไม่ต้องเปลี่ยนแผ่นบ่อยนะครับผมเป็น2แผ่นนะครับราคา350
ใช่เลย ครับผม
บาทครับ
ใช่เลยครับผมสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ช้อปปิ้ง 8,000 นั่นเองหรือว่าโทร 026458000 ครับ
บางคนอาจจะไม่เชื่อเราว่าแบบว่าจริงๆแล้วแบบมันสนุกและอลังการแค่ไหนเรามี
อลังการแค่ไหน ใช่
sample มาให้ดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสนุกจริงๆ
น่า จริงๆมากๆเลยนะครับเราไปดูกันดีกว่าครับกับภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตก็โชว์เพชรตัดเพชรครับผม
ตัดเพชร ตัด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  เอาละครับกลับมาอยู่กับแซมกับไมค์นะครับผมกับในช่วงแฟนตัวจริง
ใช่เลยเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าฉะนั้นนะครับเรามารับสายผู้โชคดีก่อนเลยดีกว่าสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดีครับโอ้โหเสียงสดใสร่าเริงทีเดียว
ค่ะ
ทำให้ชีวิตเราสดใสขึ้นเลย
ทำ ไมดูเสียงมันซ่าๆล่ะฮะรบกวนได้ยินเสียง
ฮัลโหล
ได้ยินค่ะได้ยิน
โอเคได้ยินชื่ออะไรครับ
ชื่อเพลงค่ะ
ชื่อเพลง
โอ้โห ชื่อเพราะน่าร้องด้วย
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่ได้นะพอเป็นผู้ชายสองคนแล้วไม่ได้นะ
จะได้ร้องถูก เพลงจากจังหวัดไหนครับ
โอเค
จากกรุงเทพค่
เพลงจาก
จากกรุงเทพนะ
ะ
กรุงเทพ
ครับผมเพลงครับวันนี้นะครับเราจะมีเกมนะครับผมซึ่งก็ขอบอกนะว่าเป็นเกมจากศิลปินแกรมมี่โกลด์นะครับก็คือพี่ไผ่พงศธรนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่จะเป็นคำถามจากพี่ไผ่พงศธรพร้อมจะดูไหมครับ
นะครับผม
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วมาดูพร้อมกันเลย
ครับวันนี้ก็มีคำถามง่ายๆมาถามกันนะครับว่าของขวัญหรือว่าสิ่งที่แฟนเพลงนะครับมอบให้ กับไผ่มากที่สุด เป็นอะไรนะครับแล้วก็คืออะไรนะครับตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วคุณจะได้นะครับของรางวัลจากเรากลับไปนะครับ
โอ้ ดูแล้วยากนะ
เพลงเคยให้ของขวัญพี่ไผ่บ้างไหมครับ
อืมยังเลยค่ะ
ยังไม่มีโอกาสได้เจอใช่ไหม
ยังไม่เคยแต่ให้แต่ใจไปแล้ว
ค่ะได้ค่ะ
ใจให้หมดเลย
ใจให้ไป
<laughs> พอเดาได้ไหม
อืมยังเดาไม่ได้อะค่ะ
งั้นเอาตัวช่วยดีกว่า
โอเคเรามีตัวช่วย
ได้
เรามีตัวช่วย
ให้ด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเราไปดูปรัชนีพร้อมๆกันเลยครับ
คิดว่าต้องเป็นดอกกุหลาบดอกไม้แน่นอน เชื่อใจหนูนะคะ
ผมเชื่อว่า คุณไผ่ต้องได้ต้องการกรอบรูปเพราะว่าเป็นที่ระลึกครับเพราะว่าชอบคุณไผ่ในการร้องเพลงมากครับ
โอ้โห
ระหว่างดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับกับ
ครับดอกกุหลาบดอกไม้ดอกกุหลาบ
กรอบรูป
กับกรอบรูป
เพลงคิดว่าเป็นอย่างไรครับ
ขอตอบว่าดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบเป็นแบบว่า common sense นะแบบว่า
ใช่ไหมอันนี้พี่ก็ไม่ได้บ้าอะไรเท่าไหร่นะจริงๆแล้วใช่ไหม
เวลาให้ เหรอก็ใช่ <laughs> เอาเป็นว่ามาดูเฉลยกันดีกว่าครับว่าของขวัญที่พี่ไผ่ได้มากที่สุดเนี่ยเป็นดอกกุหลาบจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยครับ
ดูนะครับ
คำถามที่ถามว่าได้อะไรนะครับกับแฟนเพลงมากที่สุดนะครับตอบเลยนะครับว่าเป็นดอกไม้ นะครับช่อดอกไม้เป็นดอกกุหลาบนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เป็น ตุ๊กตาเป็นพระหรือว่าทุกๆอย่างที่มอบให้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือของขวัญสำหรับเทศกาลต่างๆนะครับก็อยากจะบอกว่าขอบคุณจากใจจริงๆนะครับยินดีคนที่ตอบถูกด้วยนะครับตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับโอกาสหน้ามาร่วมสนุกกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
เย้ เย้
ถ้า น้องเมื่อกี้น่ารักจริงๆนะครับท่าเมื่อกี้ดีใจดีใจจริงๆนะฮะถูกด้วยดีใจด้วยนะครับตอบถูกต้องเลยติ้งนิ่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 งนี่เลยครับผม
น้อง ตอบถูกนะครับเพลงรับเลยนะครับเสื้อแฟนจ๋าครับ ครับผมแล้วก็ยังมีของให้เพลงเลือกอีกระหว่างกล่องแฟนจ๋า1หรือแฟนจ๋า2ดีครับ
อืมแฟนจ๋าสอง
แฟนจ๋า 2กล่องทางพี่ไม้เลย
แฟนจ๋าสอนนะครับผมเอาละครับผมเรามาเปิดดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นอะไร
เดิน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 
นี่เลยครับผมเป็นพัดลมคอม นะฮะ
ใช่คอมเราจะได้ไม่ร้อนแล้วไม่ช็อตและดับไป
ก็คือ ใช่ครับผมก็เอาไปเสียบกับคอมได้เลยนะฮะแล้วก็ปล่อยให้มันหมุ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 นไปนะฮะผม
ครับผมขอบคุณเพลงมากนะครับ
ก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมไปชมเล่นเกมอีกครับ
ครับผมยินดีด้วย
บ๊ายบาย เฮ้ ยังไม่จบ
นี่คือยังชอบจริงๆนะจริงๆแล้วก็เป็นแบบเมื่อกี้เห็นแล้วก็อมยิ้มนะน้องเขากระโดดดีใจตัวเต้นเลย
น้องเขาแบบน้องเขาดีใจสุดๆ
โอเคตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วครับที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยนะครับกับ3เพลงที่ทุกที่ท่านผู้ชมนะครับได้เลือกกันเข้ามา
ครับผม
กับช่วงนี้นะครับแฟนจัดหนัก
แฟนจัดหนัก
แฟนจัดหนัก
เอาละครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า3เพลงจัดหนักนะครับผมมีเพลงกันบ้างไปดูกันเลยครับ
เพลงแรกนะครับผมเพลงกุ้งแช่น้ำตาของพี่แช่มแช่มรำครับ
เพลงที่2นะครับเพลงเก็บปากไว้กินข้าวครับจากพี่แสนนากาครับ
เพลงที่3นะครับอยากได้แฟนไม่ใช่คะแนนสงสารของพี่ไทยธนาวุฒิครับผม
และแน่นอนนะครับผม3เพลงต่อเนื่องอย่างนี้นะครับผมมีที่นี่ที่เดียวนะครับแฟนจ๋าของเรานั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นไปฟังเพลง3เพลงต่อเนื่องกันเลยดีกว่า
จัดหนักเลยครับ
เอาละครับยังคงอยู่กับไมค์และก็แซมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องขอบอกนะว่าช่วงนี้เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า
ครับผมช่วงนี้เราจะเล่นเกมธนาชาติประกันภัย2บวกจับคู่ลุ้นโชคนะครับแต่ช่วงนี้สนับสนุนโดย
ดีไหม
ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ2บวกชนหายไฟไหม้น้ำท่วมเราคุ้มครองเริ่มต้น 7,900 บาทโทร 1770
เอาล่ะได้เวลามาเล่นเกมกันแล้วแต่ก่อนที่จะอธิบายกติกาเนี่ยเรามารับสายผู้โชคดีก่อนดีกว่า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อโอค่ะ
โอ้จากจังหวัดไหนครับ
อุทัยค่ะ
สุพรรณ
สุพรรณนะครับผมแสดงว่าต้องเหนือได้
เนอะต้องสอนผมหน่อย
โอเคครับผมคุณโอครับคุณโอรู้กติกาของเราดีหรือยังครับ
พอรู้แล้วค่ะ
พอรู้แล้วนะครับ
โอ้บวกเข้ามา3อันดับสูงสุดได้ฟังแน่นอนครับผมแต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งเพลงที่ไม่ต้องรอเลยและได้ฟังแน่นอนครับ
ครับผม
เสียงครวญน้ำค้างครับของพี่ไหมไทยใจตะวันไปฟังกันเลย
ไปฟังกันเลยครับ2 3 4หรือว่า5เองนะส่งมาที่ 4242889 ครับ
ครับผมบวกเข้ามา3อันดับสูงสุดได้ฟังแน่นอนครับผมแต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งเพลงที่ไม่ต้องรอเลยและได้ฟังแน่นอนครับ
ครับผม
เสียงครวญน้ำค้างครับของพี่ไหมไทยใจตะวันไปฟังกันเลย
ไปฟังกันเลยครับ เอาละครับอยู่กับไมค์แล้วก็แซมนั่นเองนะครับผมแต่เขาบอกก่อนนะครับว่าช่วงหน้าคือช่วงแฟนเก็บแล้วนะครับหลายๆคนที่ยังไม่ได้ส่งรูปนะครับผมหรือว่ายังมีรูปที่อยากจะโชว์หรือว่าอยากจะแชร์ร่วมแบ่งปันนะเป็นเหยี่ยวข่าวรีบส่งเข้ามาตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ
ครับผมแต่ว่าช่วงนี้นะครับใครที่อยากได้โชคอยากได้ทองครับต้องฟังทางนี้เลยและช่วงนี้สนับสนุนโดย
เขาช่อง Coffee Five กาแฟเพื่อสุขภาพให้คุณดูดีจากภายในเขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ครับผมและโชคที่ว่านี้นะครับก็คือมาจากกาแฟเขาช่องนั่นเองครับผมเจ้าของสโลแกนรสแท้กาแฟไทย
ครับผมเขาได้ทุ่มงบกว่า200 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับในการจัดคอนเสิร์ตลุ้นล้านพารวยทั่วไทย
ใช่เลยนะครับผมซึ่งต้องขอบอกนะว่าในการจัดคอนเสิร์ตนี้นะครับผมก็จะมีการแจกทองคำมูลค่ากว่า 4,800,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ
96 รางวัล
96 รางวัลนั่นเอง
ครับผม
นะครับผมแล้วต้องขอบอกนะว่าวิธีการเข้าร่วมเขาเรียกว่าร่วมชิงโชคนี้ง่ายมากๆเลย
แค่เขียนชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับลงทางผลิตภัณฑ์เขาช่องด้านภาษาไทยนะครับ
เท่านั้น
แบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับรสใดสีใดกลิ่นใดอะไรก็ได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราจะไม่เอาแบบซองสติ๊กแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะฮะแบบนี้แบบนี้นะ
ซองสติ๊กเล็ก ๆ อย่างนี้จะไม่เอานะ
ใช่เลยนะครับผมแล้วก็ทันทีที่ส่งเขียนชื่อที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเห็นกล่องแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งจะมีพี่บี้สุกฤษฎิ์นะครับผมแล้วก็น้องฟ้าชินสอนของเรา
ที่เป็น brand ambassador ถ้าไปเจอคอนเสิร์ตก็จะเจอ
แน่นอนนะครับผมเจอกล่องนี้ที่ไหนนะครับผมก็หย่อนลงไปได้เลยฟึบอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็รอ
แต่ไม่ใช่ซอง
แต่ไม่ใช่ซองนี้นะไม่ใช่ซองนี้นะครับผมก็ต้องมีเยอะไปนะครับผมก็หย่อนลงไปได้เลยนั่นเองนะครับผม
ครับผมอีกหนึ่งช่องทางส่งมาทางตู้ไปรษณีย์นะครับตู้ปน
ว่า
1090 ปนฝนะครับ รามคำแหงกรุงเทพ 10241 ครับ
ครับผมก็ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ทางหนังสือพิมพ์ Daily News นั่นเอง
นะครับผมเย่ส่งกันเยอะๆนะครับ จะได้มีสิทธิ์ลุ้นถ้าเกิดได้ก็มาแบ่งผมบ้าง
ใช่เลย <laughs> โอเคครับ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าตลอดทั้งอาทิตย์นี้นะครับผมพี่มนต์แคนแก่นคูนนะครับจะพาเราเที่ยวนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องขอบอกนะว่าพี่มนต์แคนของเราเนี่ยครับเราแอบแยบไปแล้วเมื่อนานมาแล้ว
ครับว่า
ว่าพี่มนต์แคนเนี่ยเขาเป็นหนุ่มมาดขรึมแต่ชอบช้อปปิ้งมาก
ชอบช้อปปิ้งมาก
ใช่นี่ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยนะครับผมถ้าไม่ได้ดูที่นี่นะครับผมไม่มีทางรู้แน่นอนพี่มนต์แคนจริงๆแล้วเขาแบบช็อปกับช็อปกระจายอะช็อปกระจายอะ
ช็อปกระจายโอ้ยเดี๋ยวช็อปกระจายจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศดีกว่าที่เขาพาไปเที่ยวไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
ครับผม ใช่เลย ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมมนแคนแก่นคูณครับ วันนี้ครับผมอาสาเป็นพิธีกรพาเที่ยวนะครับพาแฟนๆไปเที่ยวครับทั้งวันเลยครับวันนี้จะเป็นที่ไหนบ้างครับเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงเขตพื้นที่ของภาษีเจริญนะครับที่แรกที่เราจะไปเที่ยวเยี่ยมชมกัน นะครับจะเป็นบ้านศิลปิน นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปถึงบ้านศิลปินเราก็จะไปเยี่ยมชมวิถีชุมชนชีวิตของชาวบ้านที่อยู่แถบนี้นะครับเราจะเดินเลียบคลองไปนะครับคลองบางหลวงหรือว่าคลองบางกอกใหญ่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเดินชมวิถีชีวิตชาวบ้านกัน ครับตอนนี้เราก็มาถึง ริมคลองนะครับลองสังเกตดูสองฟากฝั่ง นะครับ บางบ้านก็ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมอยู่นะครับยังเป็นบ้านไม้ นะครับแล้วก็มีแพยื่นออกมาหน้าบ้าน เป็นช่วงเช้าที่มีน้ำเจ้าพระยาหนุนนะครับน้ำทะเลหนุนเจ้าพระยากำลังขึ้นนะครับตอนนี้คลองเต็มตลิ่งเลยนะครับสวยครับน้ำก็ยังใสอยู่แล้วก็ยังมีปลา ขึ้นมา ว่ายน้ำให้เห็นนะครับแสดงว่าจะมีการให้อาหารเขาเป็นประจำก็เลยขึ้นมากินอาหารนะครับ นี่คือ สินค้าของชาวบ้านนะครับ ก็เป็นสินค้า จากสวนนะครับมีกล้วย น่ากินนะครับมีกระเทียมมีหอมมีพริกนะครับ เป็นตลาดชุมชนเล็กๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ มีที่ให้อาหารปลาด้วยครับเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากัน นี่คือขนมปัง น่าจะเป็นของอาหารคนก็ได้นะ คนก็น่าจะทานได้นะ นี่ครับอาหารโปรดของปลาแถบนี้นะครับที่เราไป วันนี้เอาให้อิ่มไปเลย ครับเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันก่อนครับก่อนจะให้อาหารปลาเราชิมดูก่อนก็ได้นะ อร่อยครับ รู้ไหมครับว่าถูกมากเลย ถุงเบอร์เลอร์นี่20ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นราคาหรือว่าน้ำหนักนะครับ ก็หลังจากที่เราให้อาหารปลากันแล้วนะครับเราไป เยี่ยมชมวิถีชีวิตของชุมชนแถบนี้กันต่อครับ เขาอยู่กันเงียบสงบมาก ป้ายก็ เป็นป้ายดั้งเดิมนะครับไม้ มีอายุมากนะครับ ก็ดูขลังอีกแนวหนึ่งนะครับ เป็นร้านค้าชุมชนครับ ครับตอนนี้เราก็มาแวะพักอยู่ที่ร้าน ดีเลิศนะครับเป็นร้าน กาแฟ ขายของฝากนะครับ gift shop บรรยากาศก็ น่ารักมากครับเป็นบรรยากาศเก่าๆคงความเป็นดั้งเดิมของวิถีชีวิตสมัยก่อนๆนะครับ นึกถึงสมัยเป็นเด็กเลยนะครับ สังเกตดูวิทยุครับ ยังใช้ได้นะครับ ต้องเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ดูนาฬิการูปทรงต่างๆดูขลังดีครับว่าจะเป็นฟอนต์ตัวหนังสืออะไรต่างๆก็ ยังคงความเป็นดั้งเดิม นะครับสมัยเก่าๆ แต่ แฝงด้วยความทันสมัยอีกแบบหนึ่งนะครับผมว่ามีความขลังในตัว ผมว่าผมเห็นอะไรสักอย่าง นะครับผมเห็นอะไรสักอย่างนะ ผมนึกถึงตอนเป็นเด็กนะครับ ถ้าเห็นที่ไหนจะต้องแวะที่นั่นเลยนะครับนี่เลยนะครับ ใช้เหรียญ
มาดูซิว่าเราจะโชคดีได้อะไรกันเป็นของขวัญของฝากวันนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ลุ้นดูครับว่าได้อะไร แอน โอ้ ได้แหวนครับได้แหวน แหวนวงนี้ ใครจะได้เป็นเจ้าของ ผมเจออะไรที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าคนสมัยก่อนเนี่ยคิดกันไกลมากนะครับ ผมว่าเขาคิดถึงเรื่องการประหยัดพลังงานมานี่นานมากแล้วนะครับโดยเฉพาะ จักรยานกึ่งมอเตอร์ไซคันนี้นะครับใช้พลังงานของร่างกายด้วยแล้วก็ใช้พลังงานน้ำมันด้วยนะครับกึ่งๆนะครับถ้าสมัยนี้จะเป็นระบบ เขาเรียกว่าระบบไฮบริดแต่สมัยก่อน ต้องใช้แรงบิดครับแรงเท้านะครับปั่น และผมเจออีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็นึกถึงสมัยเด็กเหมือนกัน ไปตลาดนัดที่ใดสมัยก่อนนะครับ จะต้อง แม่จะต้องเสียตังค์ อยู่เรื่อยๆนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้ไม่หมุนอันนี้ไม่หมุน เป็นไงครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ชอบมาก เด็กๆนี่ชอบมากนะครับ ป้ายต่อไปครับบ้านศิลปินทางนี้นะครับ ถ้าหิวต้องทางนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะครับ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว หยุดบ่อย เป็นยังไงครับก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อย นะครับทางนี้ก็ร้านที่เราผ่านมานะครับร้านดีเลิศนะครับร้านสวัสดี นะครับ ร้านปลื้มมากนะครับ ป้ายน่ารักมากนะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ติดไว้ถาวรนะครับแล้วแต่วันไหนเขาจะวางไว้ตรงไหนนะครับ แต่วันนี้ผมทำหน้าที่มายืนเป็นเสาป้ายให้เขานะ ไปเที่ยวไหนดีก่อนครับ ไปเที่ยวไหนก่อนดีครับ ก๋วยเตี๋ยวก่อนไหมครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวคืนที่เดิมเขา เดี๋ยวผมจะพาไปดู ร้านก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อย ได้ชื่อหยุดบ่อยแสดงว่าเขาหยุดบ่อยไปดูสิวันนี้เขาจะหยุดไหมเราจะได้ทานกันไหม ครับ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อยเดี๋ยวเราไปถามที่มาที่ไปของชื่อนี้กันนะครับทำไมถึงตั้งชื่อหยุดบ่อยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนสอบถามว่า ที่มาที่ไปของชื่อร้านหยุดบ่อยนี่ที่ได้มาเพราะอะไรครับ
อ๋อก็ ร้านนี้อยู่บ่อยจริงๆครับ
จริงเหรอครับ
เราลูกค้าขนานนามให้ครับ
ลูกค้าขนานนามให้ว่าเป็นร้านหยุดบ่อยแสดงว่าลูกค้า
มาแล้ว
ติดใจในรสชาติแต่มาไม่ค่อยเจอใช่ไหมครับมาไม่ค่อยเปิดก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เลยครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อยแต่ว่าลูกค้าเยอะมากข้างในแสดงว่าอร่อยจริงๆนะครับ ปกติหยุดกี่วันครับ หนึ่งอาทิตย์หยุดกี่วัน
ปกติผมจะหยุดประจำวันพฤหัส
หยุดวันพฤหัส
แต่ก็มีเหตุให้หยุดวันอื่นบ้างมีจันทร์บ้างอังคารบ้างพุธบ้าง
อ๋อแต่พฤหัสนี่หยุดแน่นอน
แน่นอนหนึ่งวันครับ
อาจจะมีบางอาทิตย์ที่แถมวันจันทร์
จันทร์บ้าง
แถมวันอังคาร
บางทีหยุดพุธพฤหัสบ้าง
พุธพฤหัสก็มี
อังคารพุธพฤหัสเลย3 วันก็
นะครับ โอ้
หยุดบ่อยมากครับร้านอื่นก็ขายกันทุกวันนะร้านผมหยุดเรื่อย
ครับ อ๋อนี่คือที่มานะครับที่มาที่ไปของชื่อว่าร้านหยุดบ่อยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปยืนรอนะครับเราต้องเข้าคิวรอทานก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อยนะครับสักครู่ครับ เชิญครับ
เอาละตอนนี้นะครับอยู่กับไมค์นั่นเองนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครนะครับที่อยากจะพูดคุยกับไมค์แบบสดๆทางช่องทางออนไลน์หรือ Facebook นั่นเองนะครับผมตอนนี้ชิดแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเพราะว่าไมค์นะครับรอตอบคุณอยู่นะครับแล้วตอนนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากได้โชคทองนะครับผมต้องไปหาแซมเลยครับฟิว
ตัวครับใครอยากจะได้โชคทองวันนี้นะครับและใครจะได้บัตรเติมเงินมูลค่า500 บาทจาก M150 นะครับไปพบกับพี่เบสเลยครับ เอาละครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับผมแต่ก่อนอื่นมาประกาศผล3เพลงที่แฟนๆเนี่ยโหวตเข้ามาจัดหนักกันดีกว่าว่ามีเพลงอะไรกันบ้างครับ
ใช่เลยครับ ใช่เลยครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเพลงแรกเลยดีกว่านะเพลงย่านอ้ายบ่ฮักนั่นเองนะครับผมจากพี่ตายพรไทยครับผม
ยันอายบ่ฮักยันอายบ่ฮักครับผมเพลงที่2นะครับน้องย่างลิฟหนีบนะครับของพี่ดอกอ้อและพี่กันตองครับ
และเพลงที่สามนะครับเพลงซัมบายดีที่คานทองนั่นเองครับจากพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ครับ
ครับผมเดี๋ยว3เพลงนี้เราจัดให้หนักแน่นอนและจัดให้อย่างต่อเนื่องด้วยแต่วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุก
ใช่เลย
SMS นะครับ MMS แล้วก็ข้อความทาง
ใช่เลยครับผม
Facebook ด้วยนะครับ
ใช่เลยครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนผู้ใจดีของเรานั่นเองนะครับผมความอร่อยที่ลงตัวกับคุณประโยชน์ทั้ง5กาแฟเขาช่อง Coffee Five ครับผม
ครับผมและที่สำคัญนะครับพรุ่งนี้นะครับผมเราจะได้สัมภาษณ์ศิลปินสติง
ใช่เลย
จะมา ในรายการของเรานะครับแนนวัทยา
โอ้โหนี่เขาเป็นครูเพลงมาก่อนเลยนะ
เขาเคยเป็นครูเพลงมาก่อนด้วยแสดงว่าเขาต้องมาแล้วก็ต้องโชว์เสียงอันทรงพลังของเขาแน่นอน
ยอด ใช่อย่าลืมไปเรียบ
มีเขาร้อง ต้อง
เคียงให้ครูเขาสอนเราด้วยนะ
พี่สอนผม <laughs> เอาด้วย
ไม่สอนผมนิดนึง
วันนี้พี่ไมค์ก็มาด้วยกันนี่มานั่ง <laughs> นั่งรอครับพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับผมแบบถึงจะร่างกายที่ผมบอกหรือเปล่าต้องรอติดตามดูกันนะครับ
กลับไปนั่งฟัง เลยนะ โอเคครับผม ใช่เลยนะผมแต่ว่าวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนกับ3เพลงต่อเนื่องที่คุณโหวตกันเข้ามานั่นเองครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ